ตำรวจอีกแล้ว
มี มีข้าราชการตำรวจตชด
ค่ะ
ภาคสี่
อืม
ระดับผบร้อยเท่านั้นนะ
ค่ะ
ระดับผบร้อยตชดภาคสี่นะแค่ระดับผบร้อยนะย้ำนะ
อืม ทำหนังสือใช่ไหมอืม
ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรไม่ใช่ ตำรวจตชด
ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ผบช ตชด อืม
ร้องเรียนว่า
ค่ะ ร้องเรียนนะคะ
ว่าอย่าเอ่ยชื่อนะ
อืม อ่ะ
ร้องเรียนว่าพลตำรวจตรีจุดจุดจุดระดับผู้การ
อืม ค่ะ
จุดจุดจุด
มีพฤติกรรม
สรุปผบร้อยร้องเรียนผู้การ
อืม
เรื่องไปถึงผู้บัญชาการตชด
ค่ะ
อ่านสักนิดไหมครับ
อืม
ไปกันที่ย่อหน้าที่สองเลย
ค่ะ ผมเคยจะเข้าพบเพื่อปรึกษาปัญหาของหน่วยก็ได้รับแจ้งจากตำรวจประจำสำนักงานว่าจุดๆๆอืม
โอเคโอเคโอเคพอละ
น่าจะอ่านยากแล้ว
อ่านละ น่าจะหวาดเสียวละ
อืม อืม
สรุปก็คือ บีบลูกน้องให้ไปเก็บส่วย
อืม
จัดให้มีการประชุมบริหารประจำเดือน
ค่ะ
ในแต่ละครั้งในแต่ละเดือน ผู้กำกับต้องส่งเท่าไหร่
อืม
สูงกว่าผู้กำกับต้องส่งเท่าไหร่
ต้องส่งเท่าไหร่
ขณะเดียวกันผู้การคนนี้ก็อ้างว่าเป็นเด็กรองผบตร
เออ เป็นเด็กผู้ใหญ่
อ้างว่าเป็นเด็กของ
ผู้ใหญ่
ของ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 ผู้ใหญ่ในรัฐบาล
อืม
ที่จริงเรารู้ล่ะที่จริงเรารู้ล่ะ
ว่าเป็นใคร
เรารู้ละ
อืม
เรารู้ละ โดยข้อเท็จจริงนะผู้การคนนี้เขาก็เด็กพลเอกจริงๆนะ
อ้าวเหรอ <laughs>
แล้วว่ากันที่จริงนะ รองผบตรคนที่ถูกอ้างอิงคนที่ถูกอ้างถึงอ่ะ
เออ
ผมใช้คำว่าถูกอ้างนะ
ถูกอ้าง ถูกอ้าง ยังไม่รู้จริงเท็จประการใด
เป็นรองผบตรคนไหนเนี่ยเราก็รู้แล้วนะ
อืม
สรุปนะเรารู้ชื่อพลเอกที่ถูกอ้าง และเรารู้ชื่อพลตำรวจเอกที่ถูกอ้างย้ำว่าแค่ถูกอ้างนะจริงอย่างไรมันต้องพิสูจน์
อืมตอนนี้ถูกอ้างยังไม่รู้ข้อเท็จจริงใช่
มันต้องพิสูจน์เรารู้แล้วเรื่องนี้ยาวเรื่องนี้ยาว
อืม
เรื่องนี้นะมันจะยาวพอๆกับเรื่องหลงจู้สมชาย
โอ้
บอกเลย
แล้วมัน แล้วจะมีบทสรุปไหม
แล้วหลงจู้สมชายมีบทสรุปไหมอ่ะ
ยังเลยไง ก็เลยเป็นห่วงไง ก็เลยถามว่าจะมีบทสรุปไหม อืม
เราพยายามต่อสายไปที่ พลตำรวจเอกท่านหนึ่งซึ่งถูกอ้างชื่อย้ำนะถูกอ้างชื่อ
ตอนนี้ถูกอ้างชื่ออืม
ก็น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้เรียนสายกับท่านรองผบตร ก็จะได้ถามไถ่ท่านแล้วก็ท่านก็ควรจะประกาศให้สังคมรับรู้ผมถูกอ้างชื่อมันก็จะมันก็จะได้จบ
ใช่
เพราะถ้าท่านไม่พูดถ้าถ้า
คนก็จะคิดไปเยอะ
ถ้าท่านใช้วิธีโลโปรไฟล์
เงียบ
เอ่อมันก็จะอึมครึมอยู่อย่างเงี้ย
เออ คนก็จะพูดไม่หยุดอะ แต่ถ้าออกมาพูดมันก็จะจบ
เพราะเพราะเพราะผบร้อยตชดคนนี้ เขาพูดหมด ใครถามเขาพูดหมด
เขา อืม
นักข่าวคนไหนแวะเวียนไปถามพูดหมด
บอกหมด อืม
ในเอกสารก็บอก
บอกชัดด้วย
ในเอกสารที่ทำร้องเรียนไปถึงท่านผู้บัญชาการตชดนั้นก็ระบุชื่อเลย
บอกชัดเจนมาก
ว่าผู้การคนนั้นอ้างชื่อรองผบตรคนไหนผู้การคนนั้นอ้างชื่อพลเอกคนไหน
ถูก ใช่ชัดเจนมากถ้าใครเห็นเอกสารฉบับนี้จะบอกว่าชัดแต่ว่าเราก็แฟร์ๆนะคนที่เกี่ยวข้องก็ควรจะได้มาอธิบายไงถ้าเป็นการอ้างชื่อจะได้พูดให้ชัดไปเลยแต่เดี๋ยวคงมีนักข่าวไปถามคนเกี่ยวข้องแหละเดี๋ยวเรารอติดตามแล้วกัน
ใช่ คือคือตอนนี้เขารู้กันหมดแล้วล่ะ
รู้หมด หนังสือมันเขียนชัดขนาดนี้